สวัสดีค่ะพี่กบเองนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ระบาดของโควิดในบ้านเราก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แต่เรายังต้องคงระมัดระวัง และก็อย่าลืมรักษาระยะห่างกันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการระบาดรอบ2ค่ะ และก็แน่นอนในระหว่างนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเองในหลายๆรูปแบบนะคะ พี่กบอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ สมมุติว่าเราได้รับเชื้อไวรัสใดๆก็ตามเข้าในร่างกายแล้ว ภูมิคุ้มกันของเราก็จะเข้าไปต่อสู้กับเชื้อไวรัสนั้น เพื่ออะไรคะ เพื่อไม่ให้เราป่วย หรือว่าป่วยก็ป่วยน้อยที่สุดนะคะ ระหว่างการต่อสู้นี่แหละค่ะสำคัญมากเลย ถ้าร่างกายของเราไม่แข็งแรง ภูมิคุ้มกันน้อย มีโรคประจำตัว ก็ดูเหมือนค่อนข้างที่จะยากที่จะชนะกับเชื้อโรคได้นะคะ ที่สำคัญเลยบางทีอาหารการกินที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยสารอาหารที่ได้อาจจะไม่เพียงพอกับร่างกายนะคะ เราต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันความแข็งแรงของร่างกายเราเพื่อรับมือกับเชื้อโรคด้วยนะคะ วันนี้พี่กบก็เลยอยากจะมาชวนทุกๆคนติดอาวุธให้กับร่างกายของเรา ซึ่งจริงแล้วเนี่ยกบว่าไม่ว่าเชื้อโรคหรือไวรัสที่เข้ามานะคะ เราไม่ควรชะล่าใจเลยค่ะ ทุกๆวันนะคะ ทุกวันจริงๆเลย พี่กบก็จะทาน RevitaBlu ค่ะนะคะ แล้วก็ Reserve ค่ะ แล้วก็ Finiti นะคะ ในตอนเช้า และในตอนกลางคืนนะคะ จะลืมไม่ได้เลยก็คือไฟโบติกในตอนกลางคืนทุกๆคืนเลยนะคะ คลิปต่อไปพี่กบจะเล่าเรื่องถึงผลิตภัณฑ์แต่ละตัวให้ฟังนะคะ แต่ว่า วันนี้นะคะพี่กบจะพูดถึง RevitaBlu ก่อน RevitaBlu ก็คือซองนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พี่กบเรียกว่าสุดยอดผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ RevitaBlu เนี่ยได้คิดค้นแล้วก็พัฒนาโดยคริสเตียนเดโปนะคะ นักวิจัยเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์นั่นเองนะคะ และก่อนที่พี่กบจะพูดถึงส่วนผสมต่างๆนะคะ ของ RevitaBlu เนี่ยก็อยากจะอธิบายเรื่องสเต็มเซลล์แบบชาวบ้านชาวบ้านให้ฟังง่ายๆนะคะว่าสเต็มเซลล์คืออะไรสเต็มเซลล์ก็คือเซลล์ต้นกำเนิดที่พร้อมจะไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้ในร่างกายนะคะ เช่นเซลล์หัวใจ เซลล์ตับ เซลล์ปอด ร่างกายของคนเราเนี่ยมหัศจรรย์ตรงไหนทราบไหมคะ พอเกิดความผิดปกติในร่างกาย ร่างกายก็จะส่งสัญญาณเข้าหากันนะคะ ว่าจะต้องมาซ่อมตรงไหนส่วนไหนและก็ส่งสัญญาณไปที่ไขกระดูกเพื่อที่เป็นจุดผลิตสเต็มเซลล์นะคะ สเต็มเซลล์ก็จะถูกปล่อยออกไปยังจุดที่กำลังมีปัญหา เพื่อซ่อมแซมและสร้างเนื้อเยื่อในส่วนนั้นๆเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่ามีหลายคนนึกถึงการฉีดสเต็มเซลล์ใช่ไหมคะ นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะในการเพิ่มสเต็มเซลล์ในร่างกาย แต่ว่ามีราคาแพงมากนะคะ และนี่คือเหตุผลหนึ่งที่พี่กบเลือกทาน RevitaBlu เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ร่างกายสามารถเพิ่มจำนวนสเต็มเซลล์ได้เองตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่า RevitaBlu เนี่ยมีส่วนผสมที่คิดค้นแล้วก็วิจัยมาแล้วนะคะ สามารถช่วยเพิ่มจำนวนสเต็มเซลล์ในร่างกายได้ นั่นคือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินธรรมดาธรรมดานะคะ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่ใน RevitaBlu นะคะ มาจากที่ไหน มาจากทะเลสาบคามัตนะคะ ในรัฐโอเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกา ที่วิจัยมาแล้วว่าจะช่วยกระตุ้นให้ไขกระดูกผลิตสเต็มเซลล์แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยผลักดันสเต็มเซลล์ให้ไปทำหน้าที่อะไร ซ่อมแซมเซลล์ที่มีปัญหานะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากผล sea buckthorn ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีความมหัศจรรย์นะคะ มีวิตามินแล้วก็มีแร่ธาตุสูง ซึ่งนอกจากมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุสูงแล้วนะคะ ยังมีการวิจัยพบว่า sea buckthorn เนี่ยช่วยอะไรอีก ช่วยเสริมสร้างการทำงานของสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ที่ไปช่วยกระตุ้นในการสร้างสเต็มเซลล์ในร่างกายได้นานขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนผสมอีกสำคัญนึงก็คือว่านหางจระเข้ซึ่งช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ต้านการอักเสบ ซึ่งมีผลต่อการสร้าง DNA ของสเต็มเซลล์ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่กบจะชงวิธีการรับประทาน Revitablu ให้ดูกันนะคะ วิธีการรับประทานสะดวกมากๆเลย ถ้าเราอยู่ข้างนอกนะคะ มีน้ำเปล่าสักประมาณครึ่งขวด หรือค่อนขวดก็ได้นะคะ เราก็เอา Revitablu เนี่ยนะคะ เทใส่ในขวดเลย แล้วก็ทำง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เขย่าแค่นี้เอง นี่ค่ะ เทเข้าไปนะคะ จะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขย่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่บ้านเราจะชงใส่แก้วก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่กบจะทานให้ดูนะคะนี่ สีสันนะคะ สวยงามเลย เรียบร้อยค่ะ สามารถทานได้เลยนะคะ หอมกลิ่นเบอร์รี่ค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวของสาหร่าย ดีต่อสุขภาพขนาดนี้นะคะ ลองรับประทานกันดูนะคะ